ถ้าสมมติว่าเพื่อนเราทำอะไรแล้ว มันไม่โอเคนะคะ เราอยากจะบอกเขาว่าลองอีกครั้งสิคะ นั่นก็คือ bitte noch einmal ลองอีกครั้งสิ bitte noch einmal นะคะ bitte แปลว่ากรุณานะคะ noch ก็คืออีกนะคะ einmal ก็คืออีกหนึ่งครั้งนั่นเอง ein แปลว่าหนึ่งนะคะ mal แปลว่าครั้งเนาะ เพราะฉะนั้นการจะขอร้องอะไรใครสักคนนะคะ ทุกคนสามารถใช้คำว่า bitte ได้ก่อนเลย Bitte ruf mich an Bitte noch einmal ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า noch จะต้องอยู่ตำแหน่งที่2นะคะ แล้วก็ einmal เป็นคำเดียวกันเนาะ แปลว่าหนึ่งครั้ง